สรุปหุ้นรับเหมาก่อสร้าง เราควรรู้อะไรบ้าง หากถามว่าหุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์จากการเลือกตั้ง หนึ่งในนั้นต้องมีหุ้นรับเหมาก่อสร้าง เพราะรัฐบาลต้องมีการผลักดันโครงการลงทุนขนาดใหญ่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างผลงานโค้งสุดท้าย รวมไปถึงพรรคการเมืองต่างๆ ก็มักจะชูนโยบายการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการเรียกคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วหากเราจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เราควรรู้อะไรบ้าง รู้ไหมว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การลงทุนก่อสร้างของโครงการต่างๆในประเทศไทยมีมูลค่ารวมกันสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยทีเดียว โดยจะแบ่งได้เป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงทุนของภาครัฐ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงทุนภาคเอกชน ขณะที่หุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างในตลาดหุ้นไทยมีรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมกันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาท โดยมี สาม บริษัทแรกที่มีรายได้มากที่สุดคือ หนึ่ง บมจ.อิตาเลียนไทย เดเวล็อปเมนต์ หรือ ไอ ที ดี มีรายได้ หกหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท สอง บมจ.ซิโนไทย เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น หรือ เอส ที อี ซี มีรายได้ สองหมื่นแปดพันยี่สิบแปด ล้านบาท สาม บมจ.ช.การช่าง หรือ ซี เค มีรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งแหล่งที่มาของรายได้ของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเข้าไปประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆ โดยจะมีการยื่นเสนอราคาให้แก่ผู้ว่าจ้างได้พิจารณา ทั้งนี้เวลาที่บริษัทชนะการประมูลโครงการ โครงการเหล่านั้นจะกลายมาเป็นปริมาณงานในมือที่รอรับรู้รายได้หรือ Backlog ของบริษัท ซึ่งในอนาคตหากบริษัทได้มีการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ และสามารถส่งมอบงานให้กับผู้ว่าจ้างได้ เท่ากับว่าบริษัทก็จะสามารถบันทึกเป็นรายได้ได้ เช่น ถ้าบริษัทชนะงานประมูลโครงการ เอ จำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง สอง ปี หมายความว่าบริษัทก็จะมีโอกาสที่จะทยอยรับรู้รายได้จากโครงการ เอ จำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท ในช่วงระยะเวลา สอง ปีนี้ โดยในระหว่างนี้ บริษัทก็มักจะพยายามไปประมูลโครงการอื่นๆเข้ามา ไม่เช่นนั้น ถ้าบริษัทไม่สามารถเติม Backlog ของบริษัทได้ทัน ก็อาจจะทำให้บริษัทขาดทุนอย่างหนัก เนื่องจากบริษัทจะยังมีต้นทุนค่าใช้จ่ายคงที่ เช่นค่าเสื่อมราคา และเงินเดือนพนักงาน เป็นต้น พูดได้ว่า หากบริษัทมี Backlog มาก ก็มีโอกาสที่รายได้ในอนาคตจะมากด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างมีการแข่งขันกันสูง ทำให้บริษัทรับเหมาก่อสร้างหลายแห่ง มีการเสนอราคาต่างๆ เพื่อให้เพิ่มโอกาสในการชนะการประมูลงาน ส่งผลให้อัตราการทำกำไรของหลายบริษัทนั้นบางเฉียบ หรือบางบริษัทอาจหนักถึงขั้นขาดทุน ซึ่งเรื่องนี้ยังทำให้บางบริษัทเลือกที่จะหนีการแข่งขันที่รุนแรง โดยการออกไปรับงานในต่างประเทศก็มีให้เห็นอยู่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของต้นทุนกันบ้าง โดยภาพรวมของโครงสร้างต้นทุนของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างจะประกอบด้วย ค่าวัสดุก่อสร้าง คิดเป็นสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนรวม ค่าแรง คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนรวม ค่าใช้จ่ายอื่นๆ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนรวม ซึ่งต้องหมายเหตุไว้ว่า บริษัทก็อาจจะมีโครงการโครงสร้างต้นทุนที่แตกต่างกันออกไป แต่จะเห็นว่าต้นทุนหลักๆของธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ก็คือค่าวัสดุก่อสร้าง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของราคาวัสดุก่อสร้างก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อผลประกอบการของธุรกิจ ในบางครั้งตอนที่บริษัทชนะการประมูลโครงการมา ราคาวัสดุก่อสร้างอาจจะยังอยู่ในระดับต่ำ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ราคาวัสดุก่อสร้างปรับตัวสูงขึ้น ก็อาจจะเป็นแรงกดดันต่อราคาอัตราการทำกำไรของบริษัทได้ ส่งผลให้หลายบริษัทพยายามแก้ปัญหาด้วยการล็อกราคาวัสดุก่อสร้าง ด้วยการทำสัญญาซื้อขายกับซัพพลายเออร์ไว้ล่วงหน้า ในส่วนของต้นทุนค่าแรงนั้น ก็ถือเป็นต้นทุนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ โดยปัจจุบันจำนวนแรงงานในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมีอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านคน เทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีจำนวนแรงงานประมาณ สองจุดห้า ล้านคน มีการลดลงราว สี่แสน คน เราจึงมักได้ยินจากข่าวว่าธุรกิจรับเหมาก่อสร้างประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน พอเป็นแบบนี้ก็ทำให้บริษัทรับเหมาก่อสร้างอาจต้องมีการให้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้น และมีแรงจูงใจที่มากพอเพื่อดึงดูดแรงงานให้เข้ามาทำงาน ซึ่งอาจจะส่งผลให้บริษัทมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นได้ อย่างไรก็ตามก็มีความโชคดีอยู่บ้างจากการที่มีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาช่วยให้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานบรรเทาลงได้ มาถึงตรงนี้เราน่าจะเห็นภาพอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างกันไปบ้างแล้ว ซึ่งก็เพื่อที่จะช่วยให้เรามีความเข้าใจและสามารถตัดสินใจลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ได้ดียิ่งขึ้น